6 minutes.
ไม่เกิน 6 นาทีประมาณ 6 นาทีเออเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไป เขาจะบอกว่าบ้านพลอยเนี่ยอยู่ในชนบทแล้วก็ไม่มีเพื่อนบ้านหรอห่างไกลความเจริญไปหรือเปล่าเราอยากมาซื้ออันนี้ก็แว้นมาแป๊บเดียวนะคะร้านยา เราก็มาแป๊บเดียวนี่ นะคะนี่ก็เป็นโรงหนัง พี่น้องเอ้ย
Foreigners think that live in Isan. Now we are not rural area. We live in Isan, Buriram city. Just within 10 minutes. No need to drive far. So near here. It's good.
บ้านอยู่ในป่าในเขาสันมันไกลมันไกลความเจริญอุ้ยพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะพบกับช่อง PloyJay Story นะคะก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถามหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเวลาพลอยโพสต์คลิปไปใช่ไหมคะในเรื่องของการทำบ้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะบอกว่าบ้านพลอยเนี่ยอยู่ในชนบทแล้วก็ไม่มีเพื่อนบ้านหรอหรือห่างไกลความเจริญไปหรือเปล่ารับชมได้ใน EP นี้ได้เลยค่ะว่าห่างไกลความเจริญจริงไหมอยู่ในป่าจริงไหมแล้วก็ไม่มีเพื่อนบ้านอย่างนี้โจรขโมยขึ้นไหมอะไรอย่างนี้ ไปชมกับคลิปนี้เลยค่ะเริ่มจากสตาร์ทจุดแรกเลยนะคะนี่เป็นบ้านพลอยนะคะที่ทุกคนเห็นเนาะไปเลย นะคะมาจะขับรถพาไปแบบไม่ลัดไม่ตัดต่ออะไรเลยนะคะทุกคนไปกันเลยนะคะ
เป็นบ้านคนเข้าไปข้างในอีกนะคะมันจะเป็นซอยซอย1ซอย2ซอย3นี่ทุกคนเห็นเด้อไปเลยจ้า นี่นะคะแล้วพอจะให้ดูไอ้สีฟ้าๆตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวจะถึงเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านนะคะที่เขาทำขายหลังละเป็นล้านๆนะคะค่ะเดี๋ยวพอจะให้ดูนะคะ นี่ที่ทุกคนเห็นเป็นหลังคาเนี่ยค่ะมันเป็นบ้านจัดสรร ขับไปเลยค่ะเรื่อยๆนะคะทุกคน ไม่มีตัดต่อนะคะเดี๋ยวพอจะให้ดู นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเช่าแล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์ส่วนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านที่เขาทำขายนะคะเป็นบ้านจัดสรรเข้าไปข้างในอีกค่ะนี่ก็จะมีนะคะแล้วก็จะเป็นมีกาดมีอะไรอยู่เนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นทางซีเมนต์นะคะนี่จะเป็นทางซีเมนต์เด้อนี่ค่ะ ไปนะคะตรงนั้นก็จะเป็นรีสอร์ทที่ทุกคนเห็นกำแพงยาวๆนะคะเป็นรีสอร์ท ไปเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆบอกเลยว่าไม่บิ๊กซีไม่ถึง5 นาที
นะคะอันนี้พลอยขับช้าแบบ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่ามันไม่ได้ห่างไกลความเจริญอย่างที่ทุกคนเข้าใจหรือว่าห่างคำว่าห่างไกลความเจริญของแต่ละคนเนี่ย standard หรือมาตรฐานของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่สำหรับพลอยมันไม่ไกลนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านค่ะหมู่บ้านเดียวกันกับพลอยเด้อจะเป็นคุ้มนะคะอันนี้คุ้มล่างคุ้มบนคุ้มใต้คุ้มเหนือเป็นคุ้มเด้ออันนี้เป็นรีสอร์ทค่ะทุกคนเห็นรีสอร์ทนะคะเข้าไปด้านในนี่เข้ามาในหมู่บ้านก่อนเนี่ยพลอยก็อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละค่ะเดี๋ยวพลอยจะให้ดูบ้านหลังเก่าพลอยแต่ว่า คุณยายเนี่ยได้ทำการขายแล้ว เพราะว่าคุณยายเนี่ย move ไปอยู่ด้านบน บ้านที่พลอยให้ดูเมื่อกี้นะคะ ด้านข้างบ้านข้างบน เดี๋ยวพลอยจะให้ดูนะคะ อันนี้นี่ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เก่าคุณยายพลอยแต่ว่าขายแล้วนะคะ อันนั้นก็จะเป็นห้องเช่า อันนี้ก็จะเป็นบ้านคุณตานะคะ นี่ค่ะบ้านหลังเก่าพลอยอยู่มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยนี่นะคะ นี่หลังนี้เลย เป็นห้องเช่าคุณยายนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะ ห้องเช่าคุณยาย ดั้งเดิมพออยู่แถวนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เข้าไปด้านล่างก็จะเป็นเช่าเป็นอะไรอย่างนี้เนาะนี่ค่ะ เป็นหมู่บ้าน ทางนี้จะไปสนามช้างอารีนานะคะ ของคุณเนวินชิดชอบ ทางนี้ก็จะไปบิ๊กซีประมาณ 20 กว่าล้าน เข้าไปด้านในนะคะ ไม่ได้ห่างไกลความเจริญเลยนะคะ พี่น้อง KF ส่ง FC มีเบิร์ดพี่น้องมันบ่ได้อยู่ห่างไกลแฟนข่อยเราบ่มักอยู่ไกล เราแฮงไอ้นี่ฝรั่งหัวเสียกอยู่นี่ <laughs> เราบ่มักไปนะคะ เออ มันบ่ไกลเลยนี่บิ๊กซีมองนั่นครับไปอีกประมาณ2 นาทีกับแมคโคร แล้วก็โรบินสันห่างกันประมาณ2 โลบ่ไกลเด้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ้านข่อยจังสันเด้พี่น้อง มันบ่ไกลเลย มันอยู่ในเมืองนะคะ บ้านพลอยนี่อยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะ อยู่หลังบิ๊กซี ผู้ใดมากระถือกเดี๋ยวเราจะลงไปซื้อของเดี๋ยวทางกลับบ้านเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ far ไม่ far from Big C.
ไม่ far.
About how many minutes?
6 minutes.
ไม่เกิน 6 นาทีประมาณ 6 นาทีก็บ่ไกลถ้าไกลนั่นแฟนพลอยบ่ไปแท้เพราะว่าเราเป็นฝรั่ง บางคนน่ะฝรั่งบางคนเราก็บ่อยากไปอยู่ไกลเด้แต่บางคนเขาก็แบบมักให้อยู่ไกลๆเนาะค่ะเนาะเข้ามาบิ๊กซี ใกล้ๆหนึ่งดอกพี่น้อง ก็สิมีอัน หลายสิ่งหลายอย่าง โอเค นี่ค่ะ เราอยากมาซื้ออันนี้ไอติมนี่ค่ะ อยากมาซื้อไอติมก็แว้นมาแป๊บเดียวนะคะ อยากได้แบบไหนมีหมด นี่ มีเบิร์ดพี่น้อง อยากกินอีหยัง ปุ่น
Good price.
นี่ร้านยา เราก็มาแป๊บเดียวนี่
Panadol.
นะคะ นี่ก็เป็นโรงหนัง พี่น้องเอ้ยมันบ่มีหยังยากเลย นั่นพี่น้องข้างบิ๊กซีก็สิมี car care มีร้านนวดแผนไทย มีเบิดสุกอย่างพี่น้องสุกอย่างสุกแนว ไปแมคโครกอะอยากได้อีหยังขามุงขาหมูเอามาต้มมาหยังง่ายเบิด มันบ่ต้องไปตะลงตลาดดอกพี่น้อง ตลาดนั่นมัน นานๆโดนๆมันไปค่ะ ตลาดก็ประมาณ5 โลนี่แหละค่ะพี่น้องเออ ตลาดสดน่ะ ตลาดไนท์บาซ่าบุรีรัมย์น่ะมันประมาณ 5 โล มหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ก็ใกล้ไกลพี่น้องนี่ ปุ่นออกซอยนั่นกับไปค้างบิ๊กค้างแมคโครราคา ที่ดินของ ที่ที่แถวที่พลอยอยู่ใครอยู่บุรีรัมย์ก็จะรู้นะคะ ใกล้ ช้างอารีนา ใกล้International Circuit สนามแข่งรถนะคะ อันดับหนึ่งของเอเชียพี่น้องที่ชาวต่างชาติเข้ามาที่เขามา MotoGP อ่ะ เออ มันติดอันดับหนึ่งสนามรถแข่งที่ดีที่สุดก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ที่นี่ค่าแบบพวกอันมันแพงพวกที่ดิน นี่พี่น้อง นี่ค่ะ หมู่บ้านพลอย อันนั้นทางนั้นจะไปสนามนี่ทางนี้ก็จะเข้าหมู่บ้านพลอยนี่มันบ้านห้วย นี่พี่น้อง เออก่อนนั่นนะบ้านพลอยเด้อนั่นน่ะ เนี่ย บ้านที่พลอยอยู่หลังนี้เด้อพี่น้องนี่นี่หลังรถซาเล้งจอดนี่ นะคะแล้วอพาร์ตเมนต์นะอีกนี่ house friend นะคะก็เป็นอันหอพัก มันจะสิ้นสุดแค่คอนกรีตตรงนี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าอนาคตน่ะ พวกผู้ใหญ่บ้านเขาก็ขอทางไปแล้วค่ะ บนพลอยน่ะ มันยังไม่ถึงครบ100หลังเพราะตอนนี้มันอยู่ได้ประมาณราวๆ50นี่แหละค่ะพี่น้องที่ทุกที่ทุกล็อกมีเจ้าของหมด นะคะหนึ่งงานเท่ากับ100ตารางวา 700,000 800,000 up นี่พี่น้อง อาจารย์เขาก็ไม่อยู่นี่ อันนี้คุณตาพลอยบ้านคุณตาพลอยนะเออนี่มันก็สิเป็นซอยไป นะคะ บ้านอาจารย์นะคะ เออ นี่นะจะให้บอกรายละเอียดเลยเนาะ ขอโทษนะคะที่ในคลิปไม่ได้บอกรายละเอียด อันนี้นะคะนี่นี่พี่น้อง นี่บ้านเราบ้านเข้าเจ้าเราเนาะพี่น้องเนาะ เออ นี่นะพี่น้องเนี่ยนะบ้านพลอยนั่นนะอยู่อันหลังสุดท้าย อันนี้ก็บ้านตำรวจเรา บ้านคุณยาย อันนี้ก็เป็นบ้านพลอยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น
ล็อกๆเขาขายกันเห็นเป็นป่าๆแบบนี้เด้อพี่น้องแต่อยู่แต่ อันน้อยจนเฒ่าแล้วก็ยังบ่มีอัน ขโมยขโจรขึ้นบ้านบ่ทันมีอนาคตกับบ่แน่ <laughs> เออนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะมันก็ไม่ได้ไกลเด้อพี่น้องเห็นมันเป็นทางลูกรังแบบนี้ก็ไกลเด้อทางลูกรังไม่ใช่ว่าอยู่ไกลความเจริญเสมอไปไม่จริง ไม่จริงเด้อพี่น้อง เออ
แฟนพลอยน่ะเขาอยู่ในเมืองหลวงน่ะนะเมืองเฮลซิงกิอยู่ฟินแลนด์เมืองหลวงเฮลซิงกิเป็นเมืองหลวงของฟินแลนด์เนาะเราอยู่มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วพ่อความสะดวกสบายทุกอย่าง บัดพอเรามาได้ข่อย เราก็อยากอยู่บ้านแบบสบายคือกันแบบสะดวกสบายร้านยงร้านยาหาหมอ2 นาที3 นาทีก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะเราจะมาตอบนะคะว่าแบบ location มันโอเคไหมถ้ามาสร้างบ้านอยู่ตรง not far or same like a we live like a in the mountain <laughs> how you feel?
Yeah.
I feel good because Buriram is not any tourists. It's very noisy if you live Pattaya, Phuket or Bangkok or Krabi. It's very noisy. Foreigners think that if you live in Isan, we are now in Isan, but remember that Isan is many provinces. And now we are not rural area. We live in Isan, Buriram city. So you have here activities. Here is a big sea near, so there is also, you can go watch movies, cinema.
Yes.
Here is Chang Arena, you can go watch football.
And exercise and have
Chang International Motor Arena, you can watch motorcycle and car racing almost every weekend.
ทุกคนจะได้ยินเสียงดังเพราะว่ามันเป็นสนามรถแข่งอยู่ใกล้สนามรถแข่งนะคะ
Yeah, and it's a saying that Buriram is a sport city in Thailand because of these two. Because we are city, we live in city. Here is lot of good, also Falang food restaurants, many restaurants and coffee shops, and all are just within 10 minutes. No need to drive far. All is so near here. It's good and easy, easy life.
ก็คือสำหรับแฟนนะคะ มันไม่ได้อยู่ห่างไกลความเจริญอย่างที่ทุกคนเห็น ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นป่าป่าแต่มันน่ะออกไปนะขับประมาณ 500 เมตร200-300 เมตร ก็เป็นคอนกรีตแล้วก็เป็นหมู่บ้านปกติ แล้วก็ขับไปสู่เมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แฟนก็ไม่ได้ใช้ชีวิตลำบาก คือเขาเป็นคนอยู่เมืองหลวง พื้นเพของเขาอยู่เมืองหลวงก็คือเฮลซิงกิ เฮลซิงกิเนี่ยอยู่เป็นเมืองหลวงของประเทศฟินแลนด์ เขาอยู่มาตั้งแต่เล็กจนใหญ่นะคะ แล้วทีนี้พอมาการใช้ชีวิตเนี่ยพอเขามามีแฟนเป็นผู้หญิงไทยใช่ไหมคะเขาก็อยากอยู่ที่ที่มันสะดวกเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่จะชอบความห่างไกล แล้วก็ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนเหมือนกันที่จะชอบ อยู่ใกล้ความเจริญอย่างนี้ มันก็มีที่แตกต่างออกไปนะคะสำหรับแฟนเนี่ยก็คือใช้ชีวิตง่ายแล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตยากนะคะ โอเค <laughs> มีเพื่อนบ้านไหมหรือไม่มีจนแบบ <laughs> อยู่กลางหลังแบบเดี่ยวๆไม่จริงนะอ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบน นี่นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นอันนั้นบ้านคุณยายค่ะ บ้านคุณยายข้างบ้านนะคะ นี่เขาก็จะมีสองหลังสามหลังติดกันฝั่งนู้นต้นไม้มันบังนะคะ เป็นหลังคาสีส้มๆฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นหอพักแล้วก็เป็นบ้านทหารตำรวจอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ที่เป็นหลังคานะคะ แต่ว่าต้นไม้มันปิดหมด มันไม่เหมือนหน้าแล้งถ้าหน้าแล้งฝั่งนี้น่ะ ต้นไม้มันจะไม่มีให้เห็น เพราะว่ามันต้นไม้มันตายถูกต้องไหมคะ นะคะ ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าไม่มี แล้วก็ พอถือว่าพลอยโชคดีอย่างหนึ่งเพราะว่า เราได้มาซื้อไว้ก่อน และเราก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่น ถ้าอีก 3-4 ปีพอคิดว่าที่ตรงเนี้ยอาจจะขึ้นมาประมาณแสนสองแสนนะคะ โอเค เดี๋ยวพอมาพามาดู มา เดี๋ยวออกมานะคะ เป็นบ้านเนาะโอเคค่ะ ชัดเจนนะคะก็โจรจะขึ้นบ้านไหม มีพวก คนเด็กติดยงติดยาไหม จริงทุกที่มันก็มีนะคะคนประเภทนี้คนประเภทนี้เขาก็อยู่กันทุกที่แหละค่ะติดยาไหมขโมยขโจรไหมแต่สำหรับตัวพลอยพอมาอยู่นี่ก็ตั้งแต่เล็กจนโตอะค่ะก็ยังไม่มีนะคะยังไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นโอเค ถามพี่สาวนะคะที่กันมานะคะก็คือแล้วพี่เนี่ยก็คือเขาชอบมาหาพลอยจริงกับเขาอยู่ในตัวเมืองแล้วก็พลอยเนี่ยในตัวเมืองตลาดสด
มันก็มีแบบ ถามตรงนี้นะ คือเอาจริงๆมันไม่ได้แบบน่ากลัวอย่างที่ทุกคนเห็นนะ
เออ
คือเนี่ยที่เห็นเป็นป่า มันก็มีบ้านคนเยอะ แค่แบบเนี่ยถัดไป200
เออ
เมตรนี่ก็จะเป็นหอพัก
อ่า ใช่
เป็นหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แล้วก็อีก 300 เมตรก็เป็นบิ๊กซีอ่ะเออ 300-400 เมตร
ใช่ คือไม่ได้ไกลจนแบบอยู่ในป่าอะไรขนาดนั้น
ใช่แต่ว่าไอ้ถนนมันยังเข้าไม่ถึงเพราะว่ามันยังไม่ครบ100 หลังเอ่
ใช่ ใช
อมันยังไม่ครบ100หลังคือทางตำบลอ่ะเขาบอกว่าให้ครบ100หลังก่อน
ใช่
แต่ตอนนี้มันก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
มันก็ถือว่าเยอะ
เออ
คืออยากจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวไม่ได้แบบมีโจรบ้านพลอยอ่ะกลับมีแต่4-5 ทุ่มก็ขี่รถก็ออกไปมันก็เป็นบ้านคนแล้วอะทุกคน
เออใช่เห็นไหมอันนี้คือพี่
มันไม่ได้น่ากลัวแบบ
ถูก
อุ้ยแบบเฮ้ย2 ทุ่มแล้วรีบกลับบ้านอะไรอย่างนี้ไม่มีนะก็คือแบบอยู่ดึกแค่ไหนก็คือขับรถกลับบ้านกลับ
เออไม่มี ถูก
เข้าเมืองได้ปกติคือรถสัญจรตลอดเวลา
คือครอบครัวเราอะมาอยู่ก่อนที่จะบ้านหลังนี้อีกด้วยเนาะ
เออ
ที่แถวเนี้ยแพงไหมให้พูด
ก็เอาเรื่องอยู่นะ
เออเพราะว่ามันติดเนี่ยที่ทุกคนฟังพออยู่เนี่ยมันก็จะมีเสียงรถใช่ไหม
เออเพราะว่ามันอยู่ใกล้สนามช้างต้องคิดอย่างนี้ว่าที่ตรงเนี้ยมันติดใกล้สนามช้างมันเลยแพง
เออ เราเอา7-8 แสนเนี่ยไปซื้อไร่หนึ่งอะข้างนอกอะก็ได้เราไปซื้อก็ได้แต่ว่า
ได้ ตามแบบไกลๆแถวบ้านนอกบ้านนอกกว่านี้อีกก็ยังได้หลาย
เออตามต่างอำเภออะ จริง ก็ยังได้หลายหลายหลายไร่อะเออ
อืม ใช่
7-8 แสนพอมาซื้อที่ตรงนี้แฟนซื้อนะคะก็เอาง่าย700,000 กว่าบาทนะคะซื้อเมื่อปีที่แหละปีนี้แหละเนาะ
อืม ปีนี้แหละ
ไปซื้อปีนี้แล้วก็สร้างมันปีนี้ประมาณ 700,000 กว่าบาทนะคะจริงๆอ่ะไปซื้อที่อื่นก็ได้แต่เราไม่ไปเพราะว่าที่เนี่ยมันใกล้สิ่งสะดวก
ใช่ โรงพยาบาลอะโรงพยาบาลห่างแค่10
เพราะว่า
กว่ากิโลเอง
อุ้ย10 กว่ากิโลไม่ได้ไกลเหมือนคน
เออ
อำเภออื่นเขาขอบคุณพี่โบมากค่ะที่ให้คำแนะนำกับเพื่อนๆนะคะแล้วก็มาบอกอะไรอย่างนี้เนาะทุกคนเนาะค่ะก็วันนี้ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ทุกคนเนี่ยก็ได้เห็นวิดีโอพลอยไปแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รู้รายละเอียดเนี่ยเพิ่มเติมเล็กน้อยขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆแล้วก็ได้ทำให้พลอยได้ออกมาพูดแบบนี้เนาะแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นว่า location เนี่ยมันเป็นยังไงที่ที่พลอยอยู่นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเราสองคนนะคะส่วน EP หน้าหรือ EP ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยหรืออยากให้พลอยทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เราได้เลยนะคะส่วนวันนี้พลอยต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ